ที่จังหวัดกาฬสินธุ์คุณผู้ชมครับทางชุมชนเนี่ยจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้าน ในตำบลฆ้องชัยพัฒนาอยู่ที่อำเภอฆ้องชัยนะครับได้ปลูกผักไว้กินเอง และมีรายได้เสริมจนเป็นเครือข่ายแปลงใหญ่ผักปลอดภัย เป็นตัวอย่างความสำเร็จนะครับในการทำเกษตรปลอดภัย สร้างรายได้เสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนด้วย ติดตามจากรายงานครับ
แปลงผักปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ พี ที่ดำเนินการโดยชุมชนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ เป็นของเครือข่ายแปลงใหญ่ผักปลอดภัยสวนบึงโดน ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ผู้นำชุมชนได้จัดสรรให้สมาชิกเข้ามาใช้ประโยชน์ ทำการปลูกผักสวนครัว เพื่อให้คนในชุมชนมีผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน และสร้างรายได้เสริมหลังการทำนา
ก็ได้มา ปลูกผักในสวนนี่ก็ มันมีโครงการเพิ่นมาช่วยหม้องหั้นหม้องนี้แหมจ้ะมาช่วยก็ได้ปลูกก็แบ่งสรรปันส่วนกันเพิ่นก็แบ่งให้ผู้ละแปลงสองแปลงจ้ะ ตลาดก็เราก็เอาไปขายตลาดนัดเองนำแหน่ แล้วก็คันมันหลายก็มีผู้มารับก็มีจ้ะ ในหมู่บ้านเราผู้ใดสิส่งก็ส่งผู้ใดขายเองก็มีจ้ะก็ได้พอได้ใช้พอได้ซื้อกับข้าว พอได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนค่ะ
สำหรับพื้นที่บึงโดนตรงนี้ครับเป็นที่ลำรางสาธารณะเดิมนะครับ ซึ่งประมาณน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับมีการขุดลอกนะขุดลอกหนองขึ้นมาก็เกิดพื้นที่ ที่ชาวบ้านมองว่าที่ชุมชนมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนก็เลยมาจัดสรรเพื่อจะ ปลูกผักตรงนี้เพื่อ ยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนนะครับ ก็ให้เพื่อให้มีรายได้นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ ที่ใช้สำหรับปลูกผักประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของแหล่งน้ำชุมชนนะครับ ก็ซึ่งใช้ในด้านการเกษตรครับใช้การด้านการประมงด้วย กิจกรรมส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้ก็จะเน้นในอาจจะปลูกส่วนมากจะเป็นปลูกผักนะครับ เป็นผัก พื้นบ้านผักสวนครัวก็ ขายในส่วนของขายตามตลาดนัดหรือว่าเกษตรกรขายเองนะครับ แล้วก็มีขายที่สวนด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ที่ เกษตรกรก็คือแจ้งก็คือไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เนื่องจากว่า ความเชื่อมั่นในเรื่องของ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ
เพื่อยกระดับการผลิตผักปลอดภัยให้กลุ่มเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนให้กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาการผลิต มีการบริหารจัดการ มีการอบรมให้เกษตรกรได้รับความรู้ใหม่ๆ ซึ่งต่อมาได้มีการจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ผักปลอดภัยสวนบึงโดน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางหน่วยงานราชการและก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็มีการจัดสรรแบ่งให้เกษตรกรเป็นล็อกๆเพื่อที่เข้ามาทำกินนะคะในส่วนของหน่วยงานราชการก็เข้ามาสนับสนุนในรูปของการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนและก็แปลงใหญ่นะคะสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการปลูกพืชนะคะ และก็การให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตพืช ได้มาตรฐาน จี เอ พี แล้วก็มาตรฐานอินทรีย์นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามุ่งส่งเสริมในเรื่องของการปลูกพืชปลอดภัยนะคะ เพื่อซึ่งมันจะสอดคล้องกับ นโยบายของกระทรวงเกษตรที่ มุ่งในเรื่องของการยกระดับรายได้ของเกษตรกร และก็การสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร โดย ในส่วนของเราก็จะสร้างมูลค่าสินค้าด้วยการ ยกระดับให้เป็นให้สินค้าเกษตรมีมาตรฐาน ในเรื่องของความปลอดภัย จี เอ พี แล้วก็ เอ็น ซี อันนี้ก็จะทำให้สินค้ามีมูลค่าที่สูงขึ้นค่ะ
แปลงใหญ่ผักปลอดภัยสวนบึงโดน บ้านเหล่าใหญ่ ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเครือข่ายการผลิตสินค้าเกษตรต้นแบบ ที่มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการหมู่บ้าน มีการใช้พื้นที่ ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการควบคุมและส่งเสริมจากหน่วยงานต่างๆ จนได้มาตรฐาน และด้วยความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัย ทำให้ผักของที่นี่มีชื่อเสียง และขายดีจนผลิตแทบไม่ทัน ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์